วันนี้เราจะไปโรงแรมฮิลตัน sukhumvit วันนี้เรา staycation นะคะ VKENGO come back เย้
เย้
จริงๆเราไม่ได้ไปแบบ หมายถึงว่าเรายังไม่ได้ออกจากเขตวัฒนาเลย
ก็คือบ้านอยู่เขตวัฒนา
ออกขวายังไม่ได้เลยอะ
ทองหล่อ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อีกนิดนึงก็จะถึง
เอาจริงๆก็แค่สองสถานี
เตยอุ้ยน่ารักมากเลยอะ
กลัวแล้วได้ลง
ลงไหม
ลงแล้วค่อยเดินก็ได้แต่
เดี๋ยวมึงก็เดินไปถึง
เอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาเปิดเพลงก็จะถึงแล้วอะ
ก็เนี่ยยังไม่จบ
เออ ก่อนถึงดนตรีไม่ต้อง เอาสักเพลงจากมึงเดี๋ยวมันไม่จบ เดี๋ยวมันจะเลี้ยวเข้าโรงแรมแล้วเนี่ย
เพลงดีเอ้าถึงแล้วเหรอ
เอาแต่ฉันก็ไม่เคยเข้ามาในซอยนี้นะ
เอ้า กูก็นึกว่ามันลึกกว่านี้
ถึงแล้วเพื่อน
มึงมันยังไม่ถึงสตาร์บัคเลยนะ
ถึงแล้วเพื่อน
So this is the price. Can I keep this? Yeah. It start from 4 p.m. until 8 p.m.
Your eyes
กับผู้ชาย
don't shine. Don't shine.
ชาแดนในที่สุดก็เช็คอินเรียบร้อย นี่ห้องนอนของเรานะคะ เป็นวิวของเรา
Damn, I love it like a big mirror. This is damn yes.
เรามาเปิดกระเป๋ากันดีกว่าว่าเพื่อนๆเอาอะไรมาบ้างกับการ staycation คือ
เธอเอาหมอนฉันมาด้วยอ่ะ
จริงๆฉันฉันไม่ได้เล่ามาก่อนหรืออะไรแต่คือ ฉันยัดมาเพราะว่ามันจะไหล เอ้ยไม่ได้เอาที่ล้างหน้ามามีให้ยืมไหม
มีจ้า
มีเราเพิ่งซื้อมาตอนนี้
เนี่ยคือกระเป๋าแบบ
โอ้ อัน นี้เป็นพวกเครื่อง
Got this too.
ฉันสามารถพึ่งพาพวกเธอได้นะ
สำอาง ที่
This too.
ที่ เครื่องสำอาง เครื่องอาบน้ำ
ยืมไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอากล้องเขาเรียกอะไรนะแว่น
เป็นฉันก็เอามา
ขอยืมหน่อยดิ
เพราะเพื่อนบอกให้เอามา
โอ้ยค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย
อือหือ อันนี้เราเอาลำโพงมาด้วยเราไม่รู้ว่าที่นี่มีลำโพงไหมหรือเปล่าแต่ว่าเราเป็นคนติดลำโพงมากเราก็เลยต้องเอาลำโพงมา
ฉันลืม
ชมหมวก หมวกเขา
หมวกเขา
หัวเขา
หมวกเขาโอ้ยหมวกทรงเดียวกันเลยเราเอามาสองใบ
อันเดิม
อันนี้ก็ชุดว่ายน้ำ
อันนี้ชุดว่ายน้
อืม
โอ้โห
เกือบลืม
ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดนอนชุดนอนของเราเป็นชุดนอนแบบกองแกงนะ
นอน ฉันเป็นชุดนอนแบบ
อุ้ยเปื้อนอะไรอะ
เนี่ยชุดนอน เนี่ยชุดนอน
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
คือเราไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้นั่นเองค่ะ เราก็เลย หาวิธีจัดการกับตัวเองในการมาเที่ยวในประเทศนั่นเอง
ใช่
ไม่ใช่ในประเทศในบ้านเรา
ในบ้านไม่ในเขต
ในเขต
เราไม่ออกจากเขตของเราเลยไปชุดมึงกับชุดกูไม่เหมือนกันเลยดูชุดกูดิน้องเป็นคือน้องคือชุดกางเกงนอนของฉันแล้วเราไปสอบว่ายน้ำกันนะจ๊ะ
ง่วงอะ ไม่ไม่ในในเอ้ามี <laughs> วิดีโอเหรอ
ใช่
ไม่ได้คลิปไม่ได้คลิปลุกเลย
ต้องถ่ายไปด้วยเหรอ
แล้วเมื่อกี้เต้ยของเต้ยอะ
แต่ว่า มึงดูด้วยว่าคนเนี้ยเขาเดินมาแล้วเขาก็มาโกยโกยเลยแถวๆเนี้ย
ไม่กล้องมันกว้างขนาดนั้นเลย
บุคคลที่ใช้โต๊ะทำงานคุ้มที่สุดนะคะ มันเป็นสิบห้านิ้ว
อื
ด็อกเช
ม
ใครใครจะเอาแก้วแก้วนี้
หอมด้วยอะทำไมชิ้นกูใหญ่มากเลย
ขอชิมหน่อยเดี๋ยว มันใหญ่อะ
ลองชิมไหม
ของของบอกจะชิม
อืม
นี่หันนี่ก็ได้ห้าใช่ปะวะหนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรกูกินตัวนี้ห้าชิ้นก็ได้ มึงกินตัวนี้ไป
กูไม่กินใช่
งั้นกูไม่กินไก่ก็ได้ แล้วกูกินพิซซ่านะ
น่าจับหนูค่ะ
เกมนี้กูต้องมุ่งมั่นแน่เลย
เอาตาแบม
จับหนูได้สี่ตัว
จับหนูได้
จับไม่ได้
จับได้
จับไม่ได้
จับหนูได้ห้าตัว
มากันตั้งเยอะ
จับหนูได้เก้าตัว
จับได้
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 จับไม่ได้
จับได้
จับได้
จับไม่ได้
จะไม่ได้
จับได้
เฮ้ย
จับได้
เฮ้
จับหนูได้
เฮ้ยังหกยังยังเหรอ
มึงอะคนที่หก
เอาเหรอ
มึงต้องจับได้สิ
เออ
กูมึง มึงต้องนับคนที่ คนที่สั่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวปะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เหรอไม่
ไม่นับใช่ปะ
อ๋อไม่อ๋อไม่เอาคนที่สั่นใช่ไหม
เอาคนที่จับ
ด่าหลานกู
เออไม่กล้าสั่นเท่
แบบว่า
เนี่ยมึงบอกอีนี่ด้วยมึงบอกมันด้วย เออ
มึงจับหนูได้แปดตัว
จับได้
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 จับไม่ได้
จับได้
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 เฮ้
จับได้
ถูกแล้วถูกแล้วกูนั่งนับนิ้ว พอถึงตัวเอง
ไม่
นิ้วกูไปเท่าไหร่แล้วอะไม่ต้องทำไม่ต้องทำ อย่างเงี้ยนะ
จำหนูได้สี่ตัว
มึงก็คิดได้เขาหน่อย
ไม่ได้
จับได้โอ๊ย
จ้า
อ๋อจริงแล้วเหรอ
เดี๋ยวคอแห้ง
จับได้
จำไม่ได้
จับได้ เฮ้ไอ้เหี้ยเหลือสี่
มึงต้องจับได้ก่อน
ตบ
นึกว่าอย่างงี้นะ
หนูสี่ตัวก็ต้องตบสี่ตัว
เอาแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
กูสั่งเก้าตัวเลยตามมึงเจ้ากำเนิดมาเฟียเปล่า
มึงอันนี้กำลัง
ต้องกระไดอะ
โอเคมา
ยังไม่เซียนเลย
มาเฟียยากอะ
Hi there. It's currently 7:14 with a current temperature of 79 degrees Fahrenheit. Today's low is 77 degrees and the high is 93 degrees. Today's weather shows that it will be foggy outside. And now, here are today's top headlines provided by Google.
เออได้
โหนมเยอะมากเลย
กูทำอะไรพอใจมึงเปล่าเช้าเนี้ย เดี๋ยวก็หวานไป เดี๋ยวก็นมเยอะไป ไปกินข้าวเช้ากันจ้า
แฟชั่นนี้มันได้ปะวะอันนี้กับรองเท้าผ้าใบ
เมนูอาหารเช้า ผู้หญิงคนนี้เขาสิบแปดบวกนะดูนี่ค่ะเต้ยเต้ยเต้ยมีแผนกล้องไหมมีการแผนกล้อง เตรียมเช็คเอาท์นะคะอ๋อใส่ของขวัญวันเกิดเพื่อน
เพื่อนห้องเราก็ต้องใช้อะบาย
อุ๊ย
Yes, sir, I'm cut from a different cloth. My texture is the best firm chinchilla. I've been ill in the chain smokers. How you think I got the name over? I've been realer, the game's over.